ม
แต่วันนี้ยายก็
ทั้งดีใจทั้งทั้งสงสารนะ
ยายพูดอะไรไม่ถูกค่ะเพราะ รู้แล้ว รู้แล้ว
อืม
รู้ทุกอย่าง
รู้ทุกอย่าง
รู้แล้ว
ยายรู้เลยใช่ไหม
ว่าลุงอะ ไม่เคยคิดอะไรกับยายและยายก็ไม่เคยคิด ที่จะทิ้งลุงและลุงก็เป็นคน
อืม เนี่ยสิครับก็สงสารยายนะ
อืม
ยายแกก็อยู่กับลุงมาตั้งแต่เกิดเรื่องครับก็ยายก็
ยายก็เห็นเห็นลุงก็สงสารลุงป้า
ค่ะ
ใช่สงสารลุงป้าแล้วก็
ค่ะ
ก็กั้นน้ำตาไม่ไหว
สงสาร แล้ววันนี้การที่การที่ทนายแกออกมาแถลงเนี่ยมันทำให้ยายยายลองรู้อะไรหลายๆอย่างไงผมคิดนะผมคิดว่ายายลองรู้อะไรหลายๆอย่าง นะครับบางครั้ง การที่ทนายออกมาแถลงเนี่ย นะ
สุห้องบอก
สงสารรู้รู้ผมก็เข้าใจแล้วว่าสงว่าเรา สงสารลุงแต่เราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยเนาะ เป็นกำลังใจให้แกนะ พวกเราทุกคนไม่ทิ้งลุงกับป้าหรอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ ทุกคนไม่ทิ้งลุงกับป้าหรอกครับจริง
คนชาวโลกจะพูดยังไงก็ช่างเถอะแต่ว่า ยายน่ะสงสงสารค่ะสงสารสงสารจริงๆค่ะ
ค่ะ
อืม
คน คนถูก กล่าวหากับคนที่ไม่ถูกกล่าวหามันเหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
ความรู้สึก ความรู้สึกมันต่างกัน
ความรู้สึกของลุงนะเขาจะไม่พูด
อืม
ลุงเขาจะไม่พูดค่ะ
อืม
ว่าลุงคิดยังไงลุงจะไม่พูดเด็ดขาดค่ะ
อืม
แต่ว่ายายยายรู้ ว่าความรู้สึกอะถึงถึงไม่ ถึงว่าลุงไม่พูดหมดหรือยังไงยายก็รู้
อืม
ความในใจของลุงอะรู้
อืม จริงครับ ความรู้สึกของยายลองนะ มันก็เราก็ต้องให้กับ
เพราะว่าเหมือนเหมือนกับที่ยายไปส่งน้องไอซ์ส่งขึ้นเครื่องบินคล้ายๆกันค่ะ
อืม
สายตาลุงอะคล้ายๆกัน จริงๆยายก็ไม่มีอะไรที่จะ บอกกับลุงมากมายขอให้ลุงสู้ แล้วก็ป้าแตนก็สู้ยายก็จะสู้ไปด้วยกัน
อืม
ขอขอพูดแค่นี้ค่ะเพราะยาย พูดได้แค่นี้ค่ะเรื่องอื่นยายก็พูดไม่ได้
อืม
ยายพูดฝากไปบอกลุงกับป้าด้วยว่าให้สู้ อะไรจะเกิดก็ต้องสู้เพราะเราเกิดมาสู้ เราไม่ได้เกิดมาเป็นคนแพ้ ถึงแพ้ก็แพ้แพ้แบบ สะอาดแพ้แบบขาว ไม่ได้ดำค่ะ
อืม อะไรแพ้ใหญ่
ชนะ
อืม
ชนะหรือแพ้มันก็ขาวหรือดำก็แล้วแต่มันจะเกิด
เราต้องชนะ
ต้องชนะ
ใช่ดิเออ ไม่มีแต่คำว่าแพ้
ลุงลุงต้องสู้เพื่อความถูกต้อง
ใช่
ใช่ เราต้องชนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
นะครับ ใช่
ก็รู้แล้วอันนั้นนะรู้แล้วว่าไม่ได้ทำแต่คนมันจะหาเรื่องอ่ะเข้าใจปะเนี่ย
เราถูกกล่าวหา
มันก็เรื่องของเขาไหม
อ่าเราก็ต้องสู้ไงคะ ถึงจะแพ้จะชนะเราก็ต้องสู้ถูกไหมที่ยายพูดอ่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ ยายก็ให้กำลังใจลุงเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่เคย ไม่เคยที่จะ เป็นอย่างอื่นค่ะคนจะพูดยังไงก็เรื่องของเขาเพราะเขาไม่ได้มาอยู่ในบ้านกกอก
อ๋อ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะ
เชื่อมั่น
จงเป็นกำลังใจให้ลุงป้าและครอบครัวลุงกับป้าด้วยยายก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนที่อยู่เคียงข้างลุงตลอดไปค่ะเพราะยายก็ไม่มีคำที่จะพูดยาย
อย่าจุกในอก
สงสารค่ะ
อ่า
ความสงสาร
อ่า เราจะรู้เลยนะว่าเราอยู่ด้วยกันเนาะสงสาร
สงสาร สงสารมากกว่าค่ะ ตอนนี้นะสงสารลุงมากกว่า จริงๆพูดจริง
เพราะแววตาแกสื่ออะไรหลายอย่างว่าแกทุกข์ แต่แกก็แกก็ยิ้มได้แหละทนเชื่อดิ
แกก็รู้ อ๋อ
อืม นะสิก็ เป็นความรู้สึกลึกๆนะครับของ นะจากป้าจำลองสหายลุงพลนะที่ท่านก็ เราก็ต้องเข้าใจกันนะครับให้กำลังใจลุงกับป้าไปนะที่ท่าน
เพราะว่าลุงน่ะเขาผ่านอะไรมาเยอะแยะเราไม่รู้กับลุงหรอกผ่าน หลายอย่างในโลกเนี้ย
คือ คือวันนี้ที่ทนายออกมาแถลงข่าวมันทำให้ผมรู้เลยว่า ลุงอ่ะมีโอกาสที่จะต้องถูกยกฟ้องเยอะนะครับเพราะว่า
อ๋อ
ที่ผมฟังจากทนายพูดนะ
จ้า
<coughs> เพราะว่า พยานฝั่งเขาไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยพร้อม นะครับแล้วก็ทีมงานทนายของเราเนี่ยก็ยังก็ยังสู้อุดมการณ์เดิม
อ่า
นะครับอุดมการณ์ของของของทีมงานทนายเราเนี่ยคือยังเหมือนเดิม
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็การทำงานของทนายเนี่ยผมเชื่อมั่นเสมอว่าทีมงานทนายของลุงกับป้าเนี่ยนะครับ จะพาลุงถึงเส้นชัย
จ้า
นะครับ
สาธุ
ผมฟังจากน้ำเสียงวันนี้แล้วนะครับแล้วก็ฟังจากที่ผมจากที่ทนายแถลง แล้วก็ลุงให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับนะครับมันไม่ไม่ได้มีวิตกกังวลอะไรของเราพร้อมเต็มที่ของเรา
อ่า
พยานของเราพร้อมเต็มร้อยแต่ของเขาไม่พร้อม อะไรหลายๆอย่างเขาก็เลยเลื่อนนะเลื่อนไปวันที่เก้า
อ่า
เก้าอ่าสิงหาหรือเก้าพฤษภาที่เราได้ฟังกันเมื่อกี้นี้
จ้า
นะครับเพราะว่าของเราพร้อมเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นในการทำงานของของศาล แล้วก็เชื่อมั่นในทีมงานทนายของเราแล้วก็ด้วยพยานหลักฐาน